สวัสดีครับพี่น้องครับป้าดหนาวเยือกพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้พากัน เฮ็ดย่างเนื้อครับ
ย่างก้อยน้ำตกบ่
โอเคครับป้าดมื้อนี้เดือนแจ้งครับพี่น้องครับ พระจันทร์สาดส่อง
นี่
โอ้ยคักคักคัก
คนละตอน
นี่
<laughs> ย่างมาจ้ำแจ้วหรือย่างละเท่า
จ้าโอ้ยก้อยแล้วกันคือว่าสิก้อย
<laughs> ส่งย่างละส่งสะขานเฮ็ดนะ
จ้าจ้า
ข่อยบ่มีสิทธิ์ขานดิ
บ่มีสิทธิ์จ้า พระจันทร์ใกล้จะเต็มดวงครับเมื่อนี้พุ่นนะนี่มาเจอหน้าคนงามๆ วันนี้งามเป็นพิเศษครับยายแดงพุ่นนะป้าเถอะ
จักมือใดบ่งามตอบดูว่ามือใดข่อยบ่งาม
จ้าจ้าจ้างามทุกมือครับยายแดงครับ
เดี๋ยว ไม่ได้กินนะ
โอ้ยขั้นบ่งามท่านมาท่านกับบ่มักเถอะเนาะ บ่นัวหัวมวนพอได้ตัวอายุซื้อดอกพี่น้องเอ้ย วันคืนผ่านผัน ความชราก็เข้ามาเยือนแล้วไม่เป็นไรหรอกพี่น้องครับ
ต้องตามใจท่านประธานดูได้แล้วบ่ซ้ำนี้
นี่จ้าจ้า ยังไงยายแดงครับ
ได้หรือยัง
โอเคโอเคเริ่มจะได้แล้วนะ
ได้แล้วบ่จ้า
ได้แล้วครับได้แล้ว
<laughs> ว่ามันมวนแนวนี่บ่
จ้าจ้า
เฮ้ยมันขินเว้ย
จ้าโอ้ยกับบรรยากาศ ถ่ายคลิปกันสองเท่าครับพี่น้องครับภาพทั้งหลังก็ได้
อืม
ไฟ หลอดปิงปองที่ไร่จิตภักดีครับพี่น้องครับ จ้า
พ่อเราบอกจะว่า บ่เห็นหง
เออแล้วแต่เจ้าละเท้า
เดี๋ยว
เจ้าของไปนุ่ง
อืม เอาละจ้านี่จ้า
จ้าจ้า นี่
ย่างน้ำตกอีหลีด้วยนี่
ย่างน้ำตก
ตกค่ะอีหลีเถา
เอ้ยนี่เราข่อยมักพอดีพอดีเท่าพอดี
โอ้ย
สุกนอกข้างในนิ่ม กรอบนอก ครับหลังหันมาอีกท่านนึงก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านท่านประธานครับพี่น้องครับนี่เขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในครับพี่น้องครับนี่แหละก้อยกินแซ่บๆพี่น้องครับ ท่านประธานเราก็เฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่าเรารับหน้าที่การถ่ายพี่น้อง
เว้าซะสวยหรู
จ้าจ้า
เว้าซะสวยหรูดูดี
จ้าจ้า ขอคุยนะครับ
ทำในขณะนี้ท่านประธานจะซอยมือตัวเองนะคะ
เอายายแดงเราเรารู้ดีครับพี่น้องครับ เข้าสู่ขั้นตอนการปรุง
อันนี้คือเพียขมๆนะจ๊ะ
จ้า
ย่างน้ำตกก้อยขมเนาะ
แมนตัว
เป็นสิ่งที่ท่านประธานชอบที่สุดจ้า
แมนตัวขั้นคมนั้นแซ่บโลดท่านประธาน
ข้าวคั่วจ้า
จ้า
ใส่ลงไปเลยค่ะตามชอบนี่ พริกนี่ตามชอบก็ได้จ้า จะใส่ตามชอบนี่ให้แน่นอน น้ำปลาค่ะ ผงชูค่ะ
จ้า
โอ้ยมันคืออยู่บ่เถอะ
โอ้ยเหนือมันครับ
ก้อยขมจ้าบ่ได้ก้อยส้ม
นี่เหนือมันครับ
ผักหอมโรยหน้าค่ะ นี่ ปาดคือหอมเป็นตาแซ่บแท้ค่ะนี
เอ้ ย
่ น้ำลายเฮียชิมกันเด้อ
จ้า
แซ่บเถอะ
จ้าโอ้สุดยอดสุดยอด
ใส่น้ำปลานิดนึง คักจ้าพี่น้องคักคัก
โอ้ย
แซ่บแซ่บเถอะ
โอ้ย โอ้ยสุดยอดสุดยอด มาพี่น้องมาครับ แซ่บๆนำกันกับท่านประธานกับยายแดง
คุย
ปาดนี่ฝีมือยายแดง เฮ็ดหยังกินแซ่บเบิด ผมพอดี
อืม เผ็ดก็พอดี <laughs> มักเผ็ดก็จ้ำแจ่วใส่เอา
อืม
อย่าอยากกินแต่ดิบหลายสุกมันก็แซ่บ
ครับ ก้อยเนื้อครับพี่น้อง ก้อยแบบ
ก้อยน้ำตกก้อยขม
แบบ ก้อยน้ำตกก้อยขมครับพี่น้องครับโอ้ยแซ่บๆพี่น้องมา สองสามมื้อมันหนาวครับครับพี่น้องครับ
กันหนาวจ้ะ
สกลนครบ้านท่านประธานเนี่ยโอ้ หนาวเยือกเลยครับพี่น้องครับ
ท่านประธานบ่อาบน้ำได้นี่พี่น้อง
สามมื้อนะ <laughs> ขับมาพี่น้องครับกินนำกัน
<laughs>
ฮักพี่ฮักน้องคือเก่าหั่นล่ะรัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับพี่น้องครับ อืม
อารักขาท่านประธาน
อืม มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กับบรรยากาศตะมุตะมิท่านประธานครับยายแดงครับพี่น้องครับ อืม พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีครับฮักแพงฮักแพงครับพี่น้องครับ